สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง Happy Life by Rainbow. Hello everyone, welcome back to my channel Happy Life by Rainbow. I wish you have a wonderful day. I will talk about how to make visa for go to visit boyfriend for Schengen visa เนาะ I will tell our Thai lady about how to make visa. อือฮึอันมื้อนี้มาอย่างวติจามื้อนี้มาเว้าเรื่องเกี่ยวกับการทำวีซ่าไปเยี่ยมแฟน ในช่วงโควิดว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีเอกสารบางอย่างที่เพิ่มมาจากเมื่อก่อนทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง สำหรับที่จะไปก็จะมีแบบใบเชิญจากแฟนเนาะใบเชิญจากคุณผู้ชายว่า boyfriend have to invite you go to them country first, then for and he have to will support you anything something like that. ของลุงก็จะมีแบบว่า อันนี้ขอออกตัวก่อนนะจ๊ะลุงบ่ได้เฮ็ดด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างลุงจ้างพี่อ้ำลุงจ้างพี่คนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดวีซ่าให้เนาะก็คือพี่อ้ำนี่เฮ็ดงานละเอียดขอแนะนำจะเฮ็ดงานละเอียดใส่ใจทุกรายละเอียดขนาดแฟนลุงเขียนซูริกเนาะแล้วเขียนตัวน้อยๆมาในใบเชิญน้อยๆแม่จ้ะแล้วเขียนซูริกแล้วลืมใส่สระไอเล่าก็ไปเห็นคือ เราละเอียดทุกรายละเอียดลุงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างโอ้เป็นบริษัทที่เฮ็ดงานละเอียดแล้วก็ดีอวยเลยจ้ะเดี๋ยวลุงลงลิงก์ให้วิธีติดต่อพี่อ่ำเนาะอันเฮ็ดงานดีคัก แล้วจ้ะ สำหรับ คนที่จะทำวีซ่าเนาะก็คือหลักฐานจะมีอย่างหลักฐานก็จะมีหน้าพาสปอร์ต ที่สำคัญเลย หน้าพาสปอร์ตของเจ้าของนี่แหละเลยก็ ทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารมาเนาะแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเรา แล้วก็สำเนา อะไรอะ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านพาสปอร์ตไปแล้วนั่นแหละแล้ว ก็จะมีเอกสารก็คือเป็น ถ่ายรูปกับแฟนเราไปเที่ยวที่ไหนกับแฟนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเราไปเที่ยวสมุยไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวไหนเจอแฟนยังไงเราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้เยอะๆเลยถ่ายรูปยิ่งถ่ายกับเพื่อนด้วยก็ยิ่งดีนะคะ สถานทูตเขาจะแบบว่าเธอมีการรู้จักกับคนนู้นคนนี้คบกันมานี่รู้จักมีเพื่อนนี่มีเพื่อนนี้มีเพื่อนนี้โอ้รู้จักกันแสดงว่าความสัมพันธ์ของเธอแนบแน่นนะเธอถึงได้ไปเจอเพื่อนถึงได้ไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะก็สิแบบว่ายิ่งถ่ายติดเพื่อนน่ะยิ่งดีจ้ะถ้าถ่ายกับแฟนน่ะวันเนี้ยเขารู้จักเพื่อนฉันด้วยนะถ้ายิ่งมีครอบครัวมีพ่อแม่มีอีหยังน่ะแฮงดีเนาะจ้ะเนาะแฮงสิเป็นหลักฐานที่สำคัญหนึ่งอย่างเนาะ แล้วก็ ถ่ายรูปคู่กับแฟนกับแคปมาลุงก็รูปประมาณลุงส่งให้พี่อำประมาณ20รูป20กว่า25 26เลยล่ะจ้ะคือยิ่งเยอะยิ่งแน่นเนาะสถานทูตเขาก็ยิ่งแบบว่าเรามีรูปเยอะเราอะไรเยอะแล้วมันก็ยิ่งแบบหลักฐานมันยิ่งแน่นเขายิ่งแบบว่าพิจารณาดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณเนี้ยแหละแล้วลุงก็มี แคปหน้าจอเวลาเราคุยกับแฟนเราคุยคำพูดสวีทหวานสวัสดี good night good morning อีหยังกันนะแล้วก็คุยกันจิปาถะเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเราที่เราคิดว่ามันเป็นการพูดในความสัมพันธ์ที่แนบแน่นความสัมพันธ์ที่ดีมียิ้มหัวเราะแล้วก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นแคปหน้าจอมาการแคปหน้าจอต้องให้ติดวันที่ที่เราคุยกันด้วยนะคะมันจะมีวันที่ใช่ไหมเวลาเราเลื่อนไลน์มันจะมีวันที่ติดมาด้วยบางถ้าเราสไลด์ขึ้นมันจะไม่มีวันที่การแคปหน้าจอต้องมีวันที่ด้วยมันจะเป็น เรื่องสำคัญว่ามันมีวันที่ที่เราคุยกันนะพศนี่นู่นนี่นั่นนะลุงจะแคปมาประมาณ30ภาพอะเอาง่ายๆแต่ถ้าคนที่แบบว่าคนที่เขาแม่นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามั่นใจเขาก็อาจจะไม่เอาเยอะแต่ของลุงอะด้วยความที่แบบว่าต้องการความมั่นใจเอกสารแน่นลุงก็เอาประมาณ 20-30 แผ่นไปเลยอะคือเราคิดว่ายังไงที่มันแบบแน่นอะก็ประมาณนั้นไปเลย แล้วก็รูปถ่ายของเรานะคะรูปถ่ายหน้าตรงรูปถ่ายตรงเอาผมเหน็บหูไม่ใส่เครื่องประดับนะจ๊ะแล้วถ่ายต้องให้เห็นหูชัดเจนเบิ้งลุงบาดนี้ลุงเป็นคนหูหน่อยนะพี่น้องเบิ้งหูลุงน้อยหน่อยดีเอาผมทัดหูจังใดกันถ่ายออกมาบัดนี้โหนกแก้มลุงมันใหญ่พี่น้อง โหนกแก้มมันใหญ่เบิ้งพี่มู่เจ้าเห็นบ่มู่เจ้าก็บ่เห็นหูลุงแม่นบ่ จังใดก็บ่เห็นหูลุงเพราะว่าหนึ่งโหนกแก้มใหญ่มาบังหูมิดไปเบิดนี่และก็หูหน่อยพร้อมลุงไปถ่ายรูปจังใดก็บ่เห็นหู แต่อย่าขัวบ่จนคนถ่ายรูปเพิ่นเอาทิชชู่เพิ่นเอาอีหยังของเพิ่นล่ะเพิ่นเอามาดันหูลุงออกจังซี่แหมพี่น้องเพิ่นเอามาดันออกแบบเนี้ยเพื่อให้เห็นหูหน่อยหน่อยนึงเนาะถึงถ่ายรูปมาแล้วเห็นหูเจ้าของแหมแต่อย่าหัวค่ะเป็นคนหูหน่อยเบิ่งแฟนลุงบอกว่าอันที่รักเธอนี่จมูกเล็กแล้วตาเล็กๆแล้วแต่ว่าหูเธอยังเล็กอีกเนาะเพิ่นว่าเป็นตาฮักเนาะเพิ่นว่าแฟนลุงชอบบอกว่าอะไรที่มันเล็กๆก็เป็นตาฮักก็จะบอกว่าจมูกเล็กๆก็เป็นตาฮักตาน้อยๆก็เป็นตาฮัก หูน้อยๆก็เป็นตาฮักหน้าแบบเลี่ยมๆสิก็เป็นตาฮักพะนะโอ้ยจะมีแต่แนวเป็นตาฮักแต่ข่อยน่ะมีแต่อยากให้มันแนว บ่เป็นตาฮักเจ้าเป็นแนวอื่นข่อยอยากให้มันงามกว่านี้จังซี่เนาะนั่นแหละจ้ะก็ถ่ายรูปจังซี่เนาะแล้วก็ถ่ายรูป รูปถ่าย 3คูณ4นิ้ว 3.5คูณ4.5 นิ้วนี่แหละมั้งของอัน นี่อุ้ยไม่ใช่มั้งสิเดี๋ยวลุงลงให้ว่าเท่าใดเนาะจ้ะเนาะอันนั่นแหละแล้วก็นี่ก็ถ่ายรูปก็ถ่ายสิจ้ะแล้วก็รับรองงานนะจ๊ะรับรองงานงานของลุงลุงเอาเป็นนั่นยูทูบเบอร์นะจ๊ะ ประมาณแบบเธอเฮ็ดงานหยังลุงก็แคปหน้าจอว่าลุงเป็น YouTube นะลุงเป็นยูทูบเบอร์นะคะมีสร้างรายได้นู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แคปหน้าจอไปว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแคปหน้าจอไปประมาณนี้ละจ้ะ ว่า ฉันมีงานทำ แล้วก็ หลักฐานจริงๆถ้า ของแฟนมันก็มีของแฟนมันก็มีการเงินการอะไรของเขาประมาณนั้นแหละ ก็ไปยื่นทีนี้ลุงก็นัดวันนัดอะไรอย่างงี้เนาะนัดวันเข้าไปว่าจะไปยื่นวันไหนที่แรกต้องนัดวันก่อนเลยเพราะว่าเราจะไปยื่นคนทำวีซ่าเยอะนะคะก็คิดว่าโอ้คนคงไม่ได้ทำเยอะแยะมากมายเล็กก็หลักฐานที่เพิ่มมาก็เป็น ใบรับ ใบจองโรงแรมว่าเรากลับมาจากประเทศเขาแล้วนะเราต้องมากักตัว14วันที่เมืองไทยกักตัวโควิดนะจ๊ะกักตัวควอรันทีนที่เมืองไทยต้องมีใบจองโรงแรมแนบมาด้วยว่ากลับมาเธอจะมาอยู่ที่ไหนมาพักที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะแต่โรงแรมเขาไม่ได้ให้จองเขาไม่ได้ให้ deposit นะจ๊ะเขาให้จ่ายเต็มจ้ะปกติเขาสิให้มัดจำแม่นบ่มัดจำว่าเขากลับมามื้อนั้นมื้อนี้เขาค่อยมาตอนเขาค่อยมาจ่ายเต็มแต่นี่บ่เขาให้จ่ายเต็มเลยโรงแรมที่ลุงเลือกอยู่สุขุมวิท ราคา 32,000 บาท 32,000 บาทรวม breakfast รวมมื้อเที่ยงรวมมื้อเย็นเขามีให้3มื้อนะคะแล้วก็ให้อยู่แต่ในโรงแรมเนาะเป็นห้อง luxury นะคะเป็นห้อง deluxe ห้อง deluxe ก็คือห้องบ่ใหญ่ปานใดเป็นห้องพอดีพอดีสำหรับคนหนึ่งก็อยู่สบายๆนะจ๊ะสำหรับคนหนึ่งหรือสองคนก็อยู่ได้สบายๆเลยห้องสวยเป็นห้องที่ดีแล้วก็โรงแรมที่ดี มันเป็นโรงแรม เป็น ใช่ละใบจองลุง มันก็มีใบจองที่ลุงอันนั้น จองโรงแรมไว้ มิสลุงนภาพาสปอร์ต แล้วก็มีใบจองโรงแรมนะจ๊ะ เลยกาที่สำคัญเลยอ่ะสำคัญต้องมีเลยนะคะสำคัญที่ต้องมีก็คือ ประกันโควิดในช่วงนี้ประกันโควิดต้องมีแล้วก็ต้องซื้อประกันโควิดเนาะนั่นแหละแล้วก็ต้องแนบไปด้วยกันเลยกานั่นละจ้ะแล้วก็เอาไปยื่นมันก็สิมีจังซี่ละจ้ะ กะผู้ใดบ่เข้าใจอีหยังบ่รู้อีหยังอยากถามเรื่องจองโรงแรมอยากถามเรื่องอันใดกะเม่นมาใต้คอมเมนต์นะจ๊ะมาคุยกับลุงใดมาถามใดว่าต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นสำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะสวิตเซอร์แลนด์นี่สิบ่ค่อยยากปานใดสิไปง่ายจ้ะสิบ่ค่อยยากบ่คือแบบเพื่อนลุงไปเยอรมันนี่ไปยาก นางบอกว่านู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าของลุงอ่ะลุงไปสวิตเซอร์แลนด์ลุงไปมา 2-3 เทื่อละจ้ะ ไปเที่ยวมากับแฟนไปเที่ยวมาครั้งนี้ก็คือ ครั้งที่3ของลุงเนาะก็เลยเฮ็ดไปครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งในความแบบว่าต้องการให้มันมั่นคงให้มันหยังสิก็หวังว่าครั้งนี้วีซ่าสิผ่านนะจ๊ะเนาะเอาไว้ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะเลยก็ thank you very much for watching my channel Happy Life by Rainbow. See you with my next video. Thank you very much. Bye bye <laughs> เด้อจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นไปยื่นวีซ่าเดี๋ยวลุงสิเฮ็ดอีกที่หนึ่งเฮ็ดคลิปอีกที่หนึ่งอันไปยื่นวีซ่าเนาะว่าสิเฮ็ดจังใดจังใดเดี๋ยวมาเว้าอีกที่หนึ่งว่าเฮ็ดจังใดแล้วก็เขาไป มาเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะเนาะบ๊ายบาย